นี่นะคะ Demon Slayer ของเราเว้ย รู้งานรู้งาน มัน น้องต้าหนิง
มันจุ่มอะไรที่เขาบอกให้บอสมาจุ่ม อันนี้ใช่ไหม
นี่เป็นดาบซามูไรใช่ไหมลูก เหมือนมันจะเป็นโมเดลเล็กๆเลยอ่ะ 574 บาท นี่กระเป๋าเป็นไม้ไผ่เลย 459 บาท เออ นี่น่ารัก หิ้วไปโรงเรียนนะคะ นี่เป็นน่าจะเป็นกระเป๋าแบบยืดได้หดได้อะ นี่เลย นี่มันเป็นดินสอกดไส้ใหญ่นะคะ เนี่ยไส้มันจะใหญ่ๆเลย 199 บาท ยางลบ 89 บาท นี่ ส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ 349 บาท เป็นกล่องดินสอนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็มีหลาย หน้า อันนี้น้องต้าหนิงน่าจะชอบ ใช่ไหมคะ นี่ ได้เอาไปโรงเรียนนะ คงจะฮิวใจน่าดูเลย